คำถามนะครับบอกว่าการที่รู้ตัวว่าตอนนี้กำลังโกรธนะบางทีอาจจะ จากร่างกายที่เปลี่ยนนะครับเช่นขมวดคิ้วนะรู้อิริยาบถย่อยที่มันปรากฏอยู่ในอิริยาบถหลักนะหรือว่ารู้ว่าจิตใจมันไม่ปกติเริ่มหงุดหงิดแบบนี้คือการรู้ตัวอยู่เฉยๆหรือว่าเป็นปัญญาเห็นการเกิดดับ ถ้า คุณไม่มี เนี่ยอย่างเราคุยกันแบบเนี้ยเราคุยกันด้วย คำพูด แล้วเวลาที่การตอนตอนที่คุณฟังเข้าไป มันก็จะเป็นความเข้าใจอันเกิดจากการตีความคำพูด ซึ่งเราจะสื่อตรงกัน จริงๆหรือเปล่าเนี่ย มันไม่มีเครื่องวัดที่ชัดเจน อย่างบางคนเนี่ยเข้าใจหลักการทุกอย่างนะบอกว่าเอ้ยเนี่ยต้องดูเฉยๆต้องเป็นผู้สังเกตนะไม่ใช่ผู้เล่นแล้วก็ต้องดูมันจนกว่ามันจะหายไปหรือว่าเปลี่ยนสภาวะไปเข้าใจแม่นยำทุกอย่างขึ้นใจนะแต่พอเอาเข้าจริงเกิดภาวะโกรธเกิดภาวะหงุดหงิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยลืมหมด เพราะว่าภาวะโกรธภาวะหงุดหงิดมันเป็นสภาพอกุศลใช่ไหมแล้วก็มาปรุงแต่งให้จิตเนี่ยเกิดอกุศลธรรม มันก็เลยลืมว่า สิ่งที่เป็นกุศลสิ่งที่เป็นสติสิ่งที่มันเป็นตรงกันข้ามกับไอ้ความโกรธเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงหรือว่าจะต้องทำยังไงนะครับ วิธีการเจริญสติมาหนึ่ง สอง สามอะไรเนี่ยหายเกลี้ยงเลย เราก็เลยดูผิดผิดถูกถูกเนี่ยยังบอกว่า ขมวดคิ้วเราถือว่าเป็นการเห็นความโกรธได้ไหม เห็นความไม่เที่ยงได้หรือยังนะเนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นอย่างบอกว่าขมวดคิ้วเนี่ยนะ มันเป็นแค่ข้อสังเกตว่าเรากำลังโกรธ หรือบอกว่าจิตใจไม่ปกตินะผิดปกติขึ้นมาเริ่มหงุดหงิดเนี่ยอันนี้เป็นแค่ข้อสังเกต ว่าเรากำลังโกรธอยู่ เสร็จแล้วสิ่งที่ตามหลังมามันกลายเป็นความสงสัยหรือที่เรียกว่าวิจิกิจฉาเป็นนิวรธรรมข้อหนึ่งที่ ถ่วงให้สติเนี่ยมันไม่เจริญขึ้นนะแทนที่มันจะดูต่อมันมาสงสัยแทนมันมาคิดเข้าสู่กระบวนการ ของการกลั่นกรองไตร่ตรองแล้วก็ตรึกนึกนะ นี่วิธีที่ถูกต้อง ที่จะเอาชัวร์ได้ เอาไปทำได้แบบ แม่นๆเลยก็ลองเปรียบเทียบดูว่า นะตอนที่เรารู้ตัวว่าขมวดคิ้วหรือว่าจิตใจไม่ปกติขึ้นมามีอาการร้อนขึ้นมาเนี่ย จำไว้ให้ขึ้นใจว่าเรากำลังอยู่ใน สภาพหายใจเข้าหรือว่าหายใจออก เนี่ยถ้า มันเตือนตัวเองขึ้นมาแบบนี้ได้นะ นี่ตอนนี้เรามีหลักแบบที่พระพุทธเจ้าให้ใช้แล้ว เอาอานาปานสติมาเป็น เครื่องกำกับในการเจริญสติ คือดูกายเวทนาจิตธรรมทั้งปวงเนี่ยผ่าน ศูนย์กลางคืออานาปานสติ ไม่ใช่ไปจ้องลมหายใจนะ แต่สังเกตดูว่าความโกรธมันเกิดขึ้นที่ลมหายใจไหน พอคุณสามารถเห็นได้ว่าความโกรธมันเกิดขึ้นที่ลมหายใจไหนจะเป็นอาการขมวดคิ้วหรือว่าเป็นอาการร้อนๆเป็นอาการที่มีความรู้สึกกระสับกระส่ายขึ้นมาผิดปกติก็ตามเนี่ย คุณมีจุดสังเกตแล้วว่ามันเริ่มต้นที่ตรงนี้ จากนั้นสบายๆปล่อยมันนะ พอหายใจครั้งต่อมาสังเกตอีกทีว่า เออแล้วลมหายใจนี้ล่ะ มันต่างไปหรือยัง ถ้าหากว่าคุณตอบถูกลมหายใจนี้กับอีกลมหายใจหนึ่งต่างกันอย่างไรนะไอ้ภาวะความโกรธเนี่ยตรงนั้นคุณได้ชื่อว่าได้แนวทางที่จะเห็นความโกรธหรือว่าโทสะโดยความเป็นของไม่เที่ยงนะเข้ามาอยู่ในจิตเพียงชั่วคราวได้แล้ว แต่ถ้าไม่สามารถที่จะตอบตัวเองได้ถูกอย่างชัดเจนนะไม่มีเครื่องวัดคุณจะสงสัยร่ำไปจนกว่า จิตจะพัฒนาขึ้นซึ่งไม่รู้กี่ปีนะคือ ถ้าจิตมันพัฒนาขึ้นถึงจุดที่มันว่างมันโล่งอยู่ตลอดนะแล้วค่อยมีความโกรธความเกลียดเนี่ย แวบผ่านเข้ามาในความโล่งนั้นเนี่ยคุณถึงจะเกิดสติรู้เท่าทันว่ามันเกิดขึ้นตอนนี้แล้วมันหายไปตอนนั้นแต่ระหว่างนี้ถ้าหากว่ายังไปไม่ถึงตรงนั้นยังไปไม่ถึงจุดที่จิตมันโล่งว่างตลอดเวลานะครับยังมีกิเลสแบบเราๆท่านๆที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะก็อาศัยลมหายใจเป็นเครื่องสังเกตอย่างนี้แหละเนี่ยโกรธขึ้นมาที่ลมหายใจไหนแล้วโกรธน้อยลงที่ลมหายใจไหนหรือว่า ความโกรธเนี่ยหายไปอย่างสิ้นเชิงนะที่ลมหายใจใดนะครับ อันนี้แหละมันจะมีทิศทางที่ถูกต้องแน่คือพอคุณสังเกตไปอย่างนี้เรื่อยๆนะในที่สุดเนี่ยแม้ไม่อาศัยลมหายใจบางทีมันก็รู้ขึ้นมาเองเป็นอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าหากว่าไม่มีทิศทางสังเกตที่ถูกต้องเนี่ยคุณจะวนเวียนอยู่ในโลกความสงสัยไม่เลิก